นี้นะครับผมกับคุณต้นอ้อคุณอี้แทนคุณแล้วก็ผู้เสียหาย ส่วนหนึ่งนะฮะส่วน ก็มาร้องทุกข์ดำเนินคดีกับ บริษัทชื่ออะไรไอคอนเนี่ย ดีไอคอนนะครับครับเราตรงๆเลยนะฮะเรามาดำเนินคดีนะครับเราเอาจริงเอาจังเลยได้ประสานงานกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วตะกี้คุยกับทางปคบเรียบร้อยคุยกับทาง หน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือว่าเราทำคำร้องทุกข์มาดำเนินคดีจริงจังนะครับนะแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะ ร้องทุกข์ในวันนี้โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่เราจะให้ความสำคัญมากที่สุด ซึ่งคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะนำไปสู่คดีฟอกเงิน แล้วก็หากพบว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอก็จะไปสู่ การดำเนินการยึดทรัพย์ ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะฮะส่วนรายละเอียดเนี่ยคำร้องทุกข์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมอบหมายให้คุณอี้เป็นคนอ่านเพราะว่า เป็นคนที่รวบรวมผู้เสียหายมาได้มากที่สุด
วันนี้ผู้เสียหายมีทั้งหมดกี่รายอะคะ
ครับรวมแล้วประมาณ
ถ้าประมาณ500กว่ารายครับที่ผมรวบรวมมาครับที่มาทางผมครับ
ครับ โดยส่วนหนึ่งเนี่ย
กับ คุณอ้อด้วยครับ
เราจะให้เขาแจ้งความในต่างจังหวัดตะกี้ประสานทางผู้บังคับการแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาบางส่วนประมาณ
ประมาณ10กว่าราย
10 กว่ารายนะครับซึ่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตะกี้ผมประสานจัดเตรียมพนักงานสอบสวนไว้แล้ว30 คนครับ
เฉลี่ยคนละประมาณ500,000นะครับก็ถ้า10คนก็2ล้าน
ครับ ครับ
ถ้า100คนก็ประมาณ20กว่าล้านครับประมาณ
ตัวตาย
มีฆ่าตัวตายอยู่นะ
มีค่ะก็
เอาใครเอาอ้อ
ขอเป็นตัวแทนเล่าเรื่องดีกว่าเพราะว่าน้องเองมาด้วยนะคะแต่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะมาเจอสื่อเยอะขนาดนี้เพราะว่าน้องเขามีอาการตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยซึ่ง
ครับ เข้าไปเลยครับ
ตอนนั้นน่าจะเกิดตอนปี64ที่น้องเขาเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวของเขาเขาก็เลยไปรูดบัตรเครดิตมาเพื่อจะมาลงทุนธุรกิจนี้กะว่าธุรกิจนี้จะช่วยชีวิตเขาให้ฟื้นตัวนะคะน้องเขาไปรูดมาแล้วก็ได้โอนเงินไปหลายครั้งประมาณ 400,000 บาท แล้วก็ขายของไม่ได้เลยนะคะช่วงที่ขายของไม่ได้น้องเขาก็เครียดนะคะจนวันนั้นคุณแม่เขาเนี่ยพาไปโรงพยาบาล เขามีอาการป่วยในโรคของส่วนตัวอยู่แล้วเขาก็เลยโดดลงจากรถแท็กซี่แล้วก็โดดลงน้ำเลย ในขณะนั้นเขาท้อง4 เดือน แต่ว่ามีรปภ.ช่วยชีวิตเขาไว้ทันก็เลยรอดซึ่งเมื่อวานนี้ที่เขามาหาเราเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้แค่ว่าเขาถูก เป็นเหยื่อด้วยแต่พอนั่งคุยแล้วเขามีอาการแปลกๆเขาจะพูดสั่นๆเขาก็เลยมาขอคุยกับเราว่าพี่คะหนูจะพูดได้ไหมว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาแล้วหนูอ่ะเป็นคนที่ ฆ่าตัวตายแล้วด้วยแต่ว่าหนูรอดตอนนี้ลูกหนูได้5 เดือนซึ่งเขาก็ยังต้องใช้หนี้แล้วก็เป็นหนี้ก็คือขึ้นศาลด้วยเพราะว่าเขาไปรูดบัตรเครดิตมาอันนี้มันเป็นอุทาหรณ์เลยว่า คนคนหนึ่งเนี่ยยอดเงินสำหรับบางคน 4-5 แสนอาจจะไม่เยอะ แต่สำหรับเขาคือมันทั้งชีวิต เขาเกือบเสียลูกไปกับการที่เขาผิดพลาดที่เอาเงินนะคะ ไปร่วมขบวนการนี้ อ้อขอใช้ว่าเป็นขบวนการดีกว่า เพราะว่าสิ่งนี้อ้อเชื่อว่ามันยังมีอีกหลายคนนะที่คิดสั้นฆ่าตัวตายแม้แต่กระทั่งคนที่ยืนอยู่ข้างหลังอ้อหลายๆคนที่เคยคิดสั้นแล้วเหมือนกันบางคนสูญเสียครอบครัวสามีทิ้งลูกไม่เข้าใจบางคนทะเลาะกันบ้านแตกเพราะเอาเงินมาลงตรงนี้ทั้งหมดสิ่งนี้นะคะที่เราเห็นใจพวกเขาฉะนั้นเองวันนี้เองเนี่ยพวกเราก็ขอเป็นตัวแทนนะคะที่จะพาผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
คือตะกี้คำนวณมูลค่าความเสียหายประมาณนะครับประมาณอยู่ที่200กว่าล้านบาทที่อยู่ในมือผมนะครับ200กว่าล้านผู้เสียหายประมาณ500กว่าคนตอนนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับ
รวมของเราก็600-700แล้วล่ะเริ่มเข้ามาเยอะ
ไม่ได้รวมครับ
ไม่ได้รวมค่ะไม่ได้รวมและ
ประเด็นนี้ได้ผมคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะเขาเวลาจะดำเนินคดีใครเนี่ยไม่ได้ดูจากคำพูดนะ เพราะว่าผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยนะหรือว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ย คงไม่มีใครยอมรับผิดหรอกครับ นะดูจากพฤติกรรมนะครับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางได้รวบรวมคลิปไปหมดแล้ว นะ digital footprint เนี่ยจะเป็นตัวพิสูจน์เจตนานะครับนะก็อย่างที่เรียนนะครับงานนี้ก็อาจจะมีดาราติดคุกนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะมีโอกาสสูงครับ ดูจากพฤติการนะครับ ไม่ใช่ดูจากคำพูดนะต่อไปใครก็อ้างคำพูดว่ากูไม่เกี่ยวได้ตลอดไม่ใช่อย่างนั้นครับดูจากพฤติการดูจากฟุตปรินท์ที่ผ่านมาครับ
ชามองว่าไง
ยินดีเลยครับถ้าอยากจะฟ้องกลับก็ฟ้องมาได้เลยผมรออยู่แล้วรับหมายศาลนะ
เขาบอกบริสุทธิ์
ครับถ้าบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีครับนะตอบคำถาม ผู้เสียหายตอบคำถามลูกค้าตอบคำถามนักข่าวครับถ้าบริสุทธิ์จริงนะไม่ควรจะเป็นลักษณะเป็นข่าวแจกนะต้องแบบสื่อสารสองทางตอบทุกประเด็นนะครับ ผมเห็นว่าอย่างนั้นนะ
ผม ขอเสริมนิดนึงนะครับในส่วนของ ผมได้สอบถามผู้เสียหายนะครับว่าในส่วนของดารานะครับที่มาร่วมเนี่ยจะแบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็เรียกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ฝ่ายบริหารโดยตรงได้รับมอบหมายได้รับมอบงานมอบอำนาจนะครับกับเกี่ยวกับผู้ของการมีกรรมสิทธิ์ในการตัดสินใจในการมีภารกิจในการร่วมงานกันอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมให้อนุญาตได้ใช้ชื่อแบ่งปันผลประโยชน์ได้นะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าท็อปของบริษัทนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 คนนะครับที่
มีใครบ้างครับ
<laughs> ไว้ไปดูกันนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ถูกว่าจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับออกงานอีเวนต์ไปโชว์ตัวไปพูดไปกล่าวบนเวทีนะครับเพื่อที่จะได้ยืนยันความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งกลุ่มนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าบางทีเขารู้จักใครหรือเขาอยากให้ใครเขามีการว่าจ้างกันนะครับกลุ่มที่3เนี่ยคือว่าเป็นเหมือนกับว่าใช้ความสัมพันธ์ไปร่วมออกไปทำกิจกรรมอย่างเช่นเขาจัดงานวันเกิดก็ไปร่วมด้วยนะครับเขามีพิธีอะไรต่างๆก็อาจจะไปร่วมบ้างแล้วก็โชว์ตัวบ้างนะครับได้รับผลตอบแทนมาบ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดเยอะเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมากครับ
กลุ่มแรกก็คือคนที่เป็นกรรมการบริษัทผู้ถือหุ้น นะ
ที่คนที่ออก
ใช่ครับคนที่ออกสื่อบ่อยๆเพราะว่าถามจากผู้เสียหายเนี่ยเขามีการยืนยันว่าเขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็มามีส่วนสำคัญในการตัดสินใจในการเกี่ยวข้องในการยืนยันแล้วก็มีบางคน
ครับครับ ครับ
นะครับ นำภรรยามาลงทุนด้วย นะครับแล้วพอมีการเผยแพร่ไปในกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาไปขอให้ลบคลิปนั้นทิ้งนะครับเพื่อว่าไม่ต้องการให้มีหลักฐานแต่ว่าเขาได้พูดให้คนได้ทราบนะครับว่ายืนยันว่าภรรยาเขามีการโชว์เอกสารว่าลงทุนร่วมด้วยนะครับ
ความเห็นผมส่วนตัวได้คุยกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะผมคิดว่ามันเท่ากันนะ มันลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ อีกคนนึงก็แสดงเป็น CEO อีกคนแสดงเป็นผอ.อีกคนก็เป็นแม่ข่ายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันรับโทษเท่ากันเพราะว่าผมเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อน โดยเฉพาะพวกที่เป็นวิทยากร พยายามจะชักชวนให้เขาจ่าย 2,500 25,000 250,000 อันนี้บอกได้เลยว่าไม่รอด แล้วฝากไปยังแม่ข่ายนะครับ ให้มาเป็นพยานมาแจ้งความนะครับเพราะว่าผมได้คุยกับตำรวจแล้วถ้าคุณไม่มาคุณก็คือ ผู้ต้องหาคนหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นฟังผมไว้นะอันนี้บอกล่วงหน้าแล้วนะนี่บอกข้อสอบแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกับทางผู้บังคับการนะครับก็คือว่าไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะฮะไปที่โรงพักใกล้บ้านเลยพอแจ้งความเสร็จครับเขาก็จะส่งกันทางออนไลน์มาและอีกสักครู่หนึ่งท่านผบ.ตร.เนี่ยฮะรักษาการเนี่ยนะครับท่านก็จะมีวิทยุด่วน ไปถึงพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักร ให้มีอำนาจในการสอบสวนคดีนี้ได้ทั่วราชอาณาจักรนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดินทางมานะครับผมเชื่อว่าผู้เสียหายจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ช่วยนะ ได้ข่าวว่าท่านผู้ช่วยจะแถลงจาก หลังจากที่ผมไปแจ้งความแล้ว น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงที่นี่ ก็คงน่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าก็ลองถามท่านดู
ยังไม่รู้ว่าเป็นหมายจับหรือหมายเรียกใช่ไหม
ไม่ทราบเลย
คดี
อีกประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากผมแจ้งความเอาแค่นี้แล้วกันถึงแม้เป็นแม่ข่ายคนชักชวนเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายได้นะครับนะเพราะว่าหลงเชื่อหลงอะไรแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูว่าคนไหนเช่นแม่ข่ายคนไหนเนี่ยมีความประพฤติดี ให้ข้อมูลสำคัญกับพนักงานสอบสวนจนทำให้จับคนร้ายตัวใหญ่จริง คนที่ได้เงินทั้งหมดจริงเนี่ยก็กันเป็นพยานได้นะเพราะฉะนั้นก็รีบๆมานะครับ
ผมอยากฝากทั้งสองเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือฝากถึงบริษัทดังกล่าวนะครับว่าตอนนี้ ถ้ายังมีความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ยังคิดว่ามีความเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจเนี่ยผมอยากให้รีบแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะครับช่วยดูแลคืนเงินหรือว่าอาจจะ support เพื่อบรรเทาความเสียหายเบื้องต้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเครียดมากผมนั่งคุยกับผู้เสียหายเนี่ยครับได้เห็นติดตามทุกวันจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นประเด็นแต่ว่าตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วนะครับก็อยากให้รีบดำเนินการใดๆก็แล้วแต่เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายไม่ให้เกิดความทุกข์ทรมานใจเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้เป็นสินคนหนึ่ง 200,000 300,000 400,000 ไม่น้อยนะครับแล้วก็กำลังมีคดีติดตามตัวอันที่สองอยากฝากถึงผู้เสียหายที่ยังหลงเชื่อยังทำอยู่ยังคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จบไปไหมจะเอาผิดได้จริงหรือเปล่านะครับขอให้มั่นใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่ผิดกฎหมายหลายบทนะครับดังนั้นเนี่ย อย่าชะล่าใจ อย่าวางใจนะครับ เข้ามาดำเนินการไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้คิดสั้น ไม่อยากให้ฆ่าตัวตาย ไม่อยากให้ทำร้ายตัวเองนะครับ เพราะว่า เรายังมีทางออกนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเงินเนี่ยยังเชื่อว่ายังอยู่ในระบบที่เขายังสามารถยังหมุนเวียนอยู่ แล้วก็สามารถที่จะนำกลับคืนมาให้กับผู้เสียหายได้ ไม่อยากให้คิดสั้น ไม่อยากให้ทำลายชีวิตตัวเองครับกึ่งหัวใจสำคัญของเรื่องนี้มีเรื่องเดียวนะครับ คือการพยายามไม่เน้นขายของ แต่เน้นหาคนมาลงทุนเป็น downline ต่อยอดต่อไปเป็น binary สองขาข้างล่างไป อันเนี้ยคือจุดที่แตกต่างระหว่างขายตรงคือสินค้าเน้นสินค้า แต่นี่ไม่เน้นสินค้าเน้นคนลงทุน แล้วก็up level ตัวเอง 2,000 25,000 2,500 25,000 250,000 แล้วก็ที่ผมเรียกว่าเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือการ ชวนหรือกึ่งแกมบังคับเนี่ยให้ยิง ad โฆษณาไปยังบุคคลที่ขอโทษนะครับ เป็นแม่บ้านบ้าง เป็นคนขับแท็กซี่บ้าง เป็นรปภบ้าง เราไม่ได้ดูถูกดูแคลนท่านเหล่านั้นนะครับ แต่เราแค่ตั้งข้อสังเกตว่า บุคคลเหล่านั้นเนี่ยท่านจะสามารถจ่าย 250,000ได้หรือ เพราะว่าต้องเป็นเลเวลเดียวกันนะครับ ถึงจะได้ผลตอบแทนนะครับ 250,000ถึงจะได้ dealer แล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นไป ซึ่งเป็นการกระทำที่ผมคิดว่าอาจจะค่อนข้างจะโหดร้ายพอสมควรกับกลุ่มผู้เสียหายครับ จริงๆจะมีโพสต์ให้ดูเพราะผมเนี่ยมีกลุ่มแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วนะครับ มีเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่า คนที่มาพวกนี้เดี๋ยวสุดท้ายนะ คนที่มาร้องเรียนมาฟ้องเนี่ยสุดท้ายจะกลายเป็นผู้ประสบภัยทางกฎหมายโดนฟ้องกลับหมด แล้วก็คนที่มาออกตัวเนี่ยพวกหิวแสงจัดเลยนะครับวันๆไม่มีอะไรทำไม่เข้าใจกลไกธุรกิจไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำไม่เป็นขายไม่เป็น แล้วก็มีการบอกว่า แม้กระทั่งพาดพิงเหมือนพี่หนุ่มว่าสุดท้ายก็จะไม่รอดเหมือนกันอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับซึ่งบอกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาพูดก็คือว่าบริษัทนี้มี back ใหญ่ ดาราเบอร์ใหญ่ ๆ มาเนี่ยไม่ต้องกลัวยังไงก็รอดนะครับไม่ได้ทำผิด ซึ่งผมณจุดนี้นะครับเรามาดำเนินการเนี่ยเพื่อให้ตำรวจได้ตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อไปเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังหวังลึกๆนะครับว่าถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริง ถ้าเขายังมีมนุษยธรรมจริงเนี่ยอยากให้ช่วยเหลือผู้เสียหายที่ไปต่อไม่ไหวนะครับแล้วถ้าคุณจะไปไหวถ้าคุณ declare ตัวเองได้พ้นได้หลุดพ้นแล้วทำอย่างถูกต้องโปร่งใสเนี่ยมันก็จะดี แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่เป็น ร่วมวงการบันเทิงด้วยกัน ผมว่าท่านมีเงินมากมายมหาศาลเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับแต่ว่าท่านต้องแลกกับชีวิตและความทุกข์ของคนที่เดือดร้อนอยู่มันไม่คุ้ม ท่านเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยสละมาช่วยเหลือมาเยียวยา แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขายินดีที่จะถอนฟ้องถอนแจ้งความถอนอะไรผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มาเพื่อต่อรองไกล่เกลี่ยอะไรนะครับก็คือแล้วแต่สิทธิ์ของเขาเลยเพราะว่าทุกวันนี้ พอติดต่อไป ไม่ได้ แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นบรรดาแม่ข่ายยังจะมาชวนเขาไปหาคนเพิ่มอีกทั้งที่เขาก็บอกเขาไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมจบอีกเหมือนกับว่าจะขูดเลือดขูดเนื้อเขาให้หมดสิ้นหมดตัวไปได้ ซึ่งหลายคนก็หมดตัวแล้วนะครับ ผมจึงอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ
ครับ ไม่มีฮะไม่มีพวกผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับดูปากดูปากนะไม่กลัว ดูปากดูปากไม่กลัว แล้วก็อีกเรื่องนะครับ เตือนไปยังพวกที่ลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ ผู้เสียหายต่างๆนะพบเห็นการลบข้อมูลตอนนี้มีลบข้อมูลเยอะ นะช่วยแคปมาให้ผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ซึ่งได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้ว เหมือนกับคดีแตงโมคดีแอมไซยาไนด์ก็เหมือนกันก็ถูกดำเนินคดีนะ พวกลบข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นพบเห็นแม่ข่ายคนไหนบริษัทลบข้อมูล แจ้งพี่เดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งความเพิ่มข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ที่ทราบตำรวจเขามอนิเตอร์ตลอดนะเท่าที่ผมคุยนะ ขอให้มั่นใจในสอบสวนกลางนะฮะมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน
คือที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาก็ติดตามเรื่องนี้มาก่อนที่เราจะมาเปิดวันนี้อีกนะคะแต่ว่าด้วยที่ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้แต่ณวันนี้เองมีผู้เสียหายเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะหลากหลายกลุ่มซึ่งผู้เสียหายตอนนี้นะคะไม่จำเป็นต้องมาที่กลุ่มเรากลุ่มเดียวสามารถไปได้ทุกกลุ่มที่รับเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้เพราะว่าอ้อเชื่อว่าผู้เสียหายตอนนี้อ้อเห็นเลขสมาชิกเนี่ย คนล่าสุดที่ส่งให้อ้อดูเนี่ยลำดับที่500,000 กว่าแล้วนะฉะนั้นเองมันมีมากกว่า500,000อ้อคิดว่ามันน่าจะเป็นล้านคนเพราะว่าเขาเปิดมาหลายปีฉะนั้นเองถ้าใครรู้ว่าตัวเองได้รับผลกระทบก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะไม่ว่าจะอี้หรืออ้อหรือว่าทนายเดชาสามารถทักเข้ามาได้หมดเลยหรือนะคะใครอยู่พื้นที่ต่างจังหวัดไปที่สน.ท้องที่ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ เห็นก็มีขู่จะฟ้องกลับไปไม่ต้องกลัวนะเดือดร้อนอะไรบอกผมนะหวั่นจะไม่ให้ประกันตัวอย่างเดียวถ้าตอนนี้นะถ้าผมทราบนะผมหวั่นอยู่เรื่องเดียวเนี่ยหวั่นจะนอนคุก ไอ้หวั่นที่จะไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยสูง ดูคดีคุณตั๊กกันแล้วกันฮะ ก็แบล็คดีเหมือนกันอันนี้ก็แบล็คดีเห็นได้ข่าวเมื่อสักครู่นี้แหล่งข่าวตำรวจบอกโอ๊ยถ่ายรูปกับตำรวจใหญ่ๆโตๆเยอะนะทั้งตำรวจเกษียณไปแล้วไม่อะไรโอ้โหนะช่วยอะไรไม่ได้นะครับถึงเวลาคนที่ไปถ่ายรูปทุกคนเนี่ย เขาบอกไม่รู้จักมึงเชื่อกู เชื่อกูกูเห็นมาเยอะแล้ว ไอ้ประเภทถ่ายรูปกับตำรวจใหญ่ๆถึงเวลาเขาบอกกูไม่รู้จักมึงมึงเป็นใครเนี่ย นะ ดูปากนะ
ผมว่ามีส่วนนะครับแต่ว่าความต่างคือ Forex นี่ก็เป็นหลอกลงทุนโดยตรงแต่วันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาอาจจะกล่าวอ้างคือว่าเขาก็จะมีการลงทุนเรื่องของผลิตภัณฑ์อยู่แต่ว่าสิ่งที่น่าเห็นใจคือถ้าไปเช็คดูอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องติดตามคือว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยแม้กระทั่งเขาลดเอาไปขายเลหลังในตลาดที่เรียกว่าตลาดมืดแล้วกันนะครับจากราคาที่ตั้งไว้300กว่าบาทขายได้80 บาท นะครับอันนี้คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะครับเยอะมากแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือขายไม่ออกไม่มีใครจนมีคนในตลาดพ่อค้าแม่ขายบอกโอ้ยถ้าเป็นแบรนด์เนี้ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าใช้ไม่ได้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอยากจะฝากไปถึง
อย.
คนที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับในเรื่องของ การขายตรงเนี่ยการขายตรงจริงเป็นธุรกิจที่เติบโตได้จริงดีจริงนะครับถ้าสินค้าดีจริงระบบดีจริงแล้วก็มีการแบ่งปันผลกำไรจริงแต่กรณีอย่างเงี้ยมุ่งเน้นหา downline อย่างเดียวเนี่ยขอให้ ระมัดระวังเพราะว่าจากนี้ไปผมคิดว่าจะมีเยอะขึ้นแล้วก็ใช้ช่องโหว่ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของช่องว่างที่คนอยากจะทำงานออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวเสริมที่ทำให้ดึงดูดคนครับ
ในคดีนี้มันมี2ส่วนนะฮะนะมันมีขายตรงกับตลาดแบบตรงขายตรงก็ขายตรงกับผู้บริโภคเลยจัดสัมมนาเนี่ยอันเนี้ยสคบได้ข่าวว่าไม่ได้อนุญาตนะ แล้วคุณปล่อยเข้ามาตั้งแต่ปี65ถึง67ได้ยังไง ผมก็เริ่มสงสัยสคบนะไปดูหน่อยนะ ขายตรงของคุณนะขายตรงกับผู้บริโภคเนี่ย คุณไม่ได้อนุญาตแล้วเขาขายได้ไง2 ปีอ่ะ แล้วทำไมเขาได้โล่อ่ะนะอันนี้ข้อแรกนะสคบฟังอยู่หรือเปล่าครับ นะอย่าบอกนะไม่มีงบประมาณไม่มีอำนาจนะครับอันที่สองขายแบบเขาเรียกอะไรตลาดตรงอันนั้นคือขายผ่านพวก ทีวีโซเชียลอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็มีกฎหมายของสคบในส่วนที่เกี่ยวกับโฆษณาเกินจริงนะ ไม่ช่วยอะไรประชาชนเลยเหรอสคบ คือโดยหลักกฎหมายมันก็น่าจะโดนด้วยนะ ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายแบบเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญนะเพราะคุณมีส่วนช่วยในการกระจายคำโฆษณาเนี่ยแล้วมีผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบไหมล่ะกสทช.ทำอะไรอยู่อ่ะ นั่งเป่าสากอยู่ป่ะ ฮะทำงานกันบ้างนะเงินเดือนก็เยอะนะพวกเนี้ย กินเงินภาษีนะ ภาษีกูด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ทำงานกันบ้างไม่ใช่ต้องรอเขาไปร้องเรียนก่อนโทรทัศน์รายการดังๆช่องไหนทำอะไรผิดกฎหมายก็จัดการไป นะต้องไปให้ต้องประชาชนมายืนด่าทุกวันทุกวัน ฝากด้วยนะครับ
ครับฝากข้อสุดท้ายก็คือนึกขึ้นมาได้ว่ากลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่นะครับจะถูกผูกด้วยสัญญาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเข้มงวดรัดกุมเลยทำให้ผู้เสียหายจำนวนมากนะครับมีความวิตกกังวลเช่นการเอามาให้ข่าวการสื่อสารการเผยแพร่ข้อมูลนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ผู้เสียหายสบายใจและวางใจได้นะครับว่าถ้ามีการทำผิดกฎหมายเนี่ยกฎหมายต่างๆดังกล่าวของบริษัทเนี่ยจะถือว่าเป็นโมฆะหมดนะครับแล้วก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะครับเอาผลประโยชน์ของท่านเป็นตัวตั้งเอาความจริงเอาข้อเท็จจริงเอาตัวบทกฎหมายเป็นตัวตั้งเราไม่ได้สรุปว่าใครผิดใครถูกนะครับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแต่ว่าวันนี้อยากให้ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจไม่มั่นใจไม่มั่นคงในจิตใจสามารถมาพึ่งพา สอบสวนกลางได้รับรองว่าท่านได้รับที่พึ่งที่ดีที่สุดครับ
ขอฝากอีกข้อสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกอย่าลืมเข้าแอปพลิเคชันของเขาแล้วรีบแคปทุกอย่างที่เป็นหลักฐานของตัวเองนะคะเพราะบางคนเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วก็มีอันนี้สำคัญมากหลักฐานตัวนี้สามารถใช้ดำเนินคดีได้อย่าลืมไปแคปหน้าจอของแต่ละคนนะคะที่มีเลขสมาชิกที่มีข้อมูลของทุกคนในการซื้อขายในการเข้าออกสมาชิกทั้งหมดนะคะอันนี้สำคัญมากเลยรีบเลยค่ะอันนี้ฝากไว้เลยค่ะ